สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นป.1 ทุกๆคนนะคะ เจอกับคุณครูนุชวลาอีกแล้วนะคะ ในวิชาภาษาไทยนะคะ ในชั่วโมงที่ผ่านมาเราเรียนเกี่ยวกับคำศัพท์ในบท โรงเรียนลูกช้างนะคะ แต่ในชั่วโมงนี้เราจะมาเรียนเนื้อหาของโรงเรียนลูกช้างว่าโรงเรียนของลูกช้างชื่ออะไร ใครเป็นคุณครูใหญ่ แล้วลูกช้างเนี่ยไปเรียนอะไรบ้างที่โรงเรียนนะคะ ซึ่งจุดประสงค์ในการเรียนรู้ในบทนี้ก็คือนักเรียนอ่านออกเสียงข้อความได้ถูกต้อง 2. นักเรียนตอบคำถามจากเรื่องที่อ่านได้ถูกต้องค่ะ เป็นไงคะ เด็กๆร้องเพลงสนุกไหมคะ นะคะ เราร้องเพลงโรงเรียนของลูกช้างแล้วนะคะ เราก็มาเริ่มเรียนในเนื้อหาของเราได้เลยนะคะ น้องๆเปิดหนังสือภาษาไทย นะคะ ภาษาพาที บทที่ 6 เรื่องโรงเรียนลูกช้างในหน้า 55 แล้วน้องๆอ่านตามคุณครูนะคะ ใบบกใบบัวและลูกช้างหลายเชือกไปโรงเรียน โรงเรียนอยู่ท้ายหมู่บ้าน ควานโพพ่อของภูผาเป็นครูใหญ่ ช้างแต่ละเชือกมีควานคอยฝึก วันนี้ลูกช้างฝึกจูงหางกัน ควานช้างจูงใบบกไปต่อแถว ใบบกใช้งวงจับหางช้างข้างหน้า ควานช้างจูงใบบัวไปต่อแถว ใบบัวใช้งวงจับหางใบบก ลูกช้างเดินตามกันเป็นวงกลม ฝึกซ้ำไปซ้ำมาไม่กี่วัน ใบบกและใบบัวทำตามได้ เมื่อฝึกจบทุกครั้ง ลูกช้างได้กินกล้วย ได้กินอ้อย เป็นกำลังใจ นะคะ น้องก็อ่านจบแล้ว น้องๆก็ไปฝึกอ่านเองด้วยนะคะ เรื่องโรงเรียนลูกช้างนะคะ โรงเรียนลูกช้าง นะคะ ซึ่งมีควานโพพ่อของภูผาเนี่ยเป็นครูใหญ่ ช้างแต่ละเชือกก็จะมีควานมาคอยฝึก วันนี้ใบบกกับใบบัวฝึกจูงหางกันเดินเป็นวงกลม โดยช้างข้างหลังใช้งวงจับหางช้างข้างหน้า ฝึกซ้ำไปซ้ำมาไม่กี่วัน ใบบกกับใบบัวก็ทำได้ เมื่อฝึกจบทุกครั้งเนี่ยนะคะ ลูกช้างก็จะได้กินกล้วย กินอ้อย เป็นกำลังใจนะคะ น้องๆอ่านเรื่องโรงเรียนลูกช้างแล้วนะคะ มาช่วยกันตอบคำถาม ซึ่งวันนี้นะคะจะมีคำถามอยู่ 5 ข้อ คุณครูก็จะมีใบงานให้น้องด้วยนะคะ ข้อที่ 1 ก็คือ โรงเรียนของลูกช้างอยู่ที่ไหนนะคะ โรงเรียนของลูกช้างอยู่ที่ไหนคะ อยู่ที่ท้ายหมู่บ้านนะคะ ข้อที่ 2 ใครเป็นครูใหญ่ นะคะ ก็คือควานโพ พ่อของภูผาเป็นครูใหญ่ ข้อที่ 3 วันนี้ลูกช้างฝึกทำอะไร นะคะ วันนี้ลูกช้างฝึกจูงหางกันเดินเป็นวงกลม และคำถามข้อที่ 4 นะคะ ลูกช้างฝึกอย่างไร นะคะ ลูกช้างฝึกอย่างไรคะ ลูกช้างฝึกใช้งวงจับหางช้างที่อยู่ข้างหน้า แล้วก็เดินเป็นวงกลมใช่ไหมคะ และข้อสุดท้ายสำหรับคำถามก็คือ ลูกช้างได้สิ่งใดเป็นรางวัล ลูกช้างได้อะไรเป็นรางวัลคะ ลูกช้างได้กินกล้วยกับกินอ้อยเป็นรางวัล อ้าว ใครตอบถูกทั้ง 5 ข้อบ้างคะ นะคะ เก่งมากนะคะ และสุดท้ายน้องๆนักเรียนอย่าลืมทำใบงานด้วยนะคะ แล้วเจอกับคุณครูนุชวราใหม่ในชั่วโมงหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ